สวัสดีเจ้าหนู เฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันที่ดีใช่ไหม
ใช่ เอ้ยใช่ มันเป็น
ต้องการจับมือของฉันไหม
ก็โอเคแต่
มาเจ้าหนูจับมือฉัน
เออโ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 อเค คุณต้องการอะไรอีกไหม ต้องการอะไรอีกไหมเมื่อกี้มันอะไรอะผมต้องการเดินไปทางซ้าย
ใช่ มึงช่วยเอาไปป้ายปากมึงได้ไหม
แต่ผม
ป้ายปากเลย
เออโออืม
อ่ะฮะฮะฮะ
มีอะไรน่าขำหรือไง
กูจับตูดตัวเองมาก่อนแล้วว่ะฮ่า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 
มันก็แย่ขึ้น
ควยแล้วล่ะ
สิ่งที่นายทำมันแย่มากเลยนะและถ้าฉันเป็นคนไม่ดีฉันจะต่อยนายเข้าใจไหม
ฮะอะไรนะ
ใช่ และมึงอาจจะโอ้ขอตาย เอาเถอะ เห็นไหมครับ อย่าจับมือ เพราะว่าคุณอาจจะจับตูดของคนบางคน ด้วยปากของคุณ ฮะ ไวรัสอะไรเหรอ
เออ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 จับมือกัน